ว้าวของจริง เฮ้ยน้องๆครับเราเจอสัตว์ประหลาด ตัวอะไรวะเนี่ย ติ๊บ โอ้ยน้องน้ำเงินได้เลือดอะครับน้องๆเจ็บไหมลูก น่าจะหอยบาดแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้น้ำเงิน น้ำน้ำเงินจะพาไปเที่ยวบ้านย่า
จังหวัดอะไรเอ่ย
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่านับเงินจะพาไปดูอะไรที่บ้านย่าบ้างนะครับทริปนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนครับตามมาเลยครับ
ไปครับ สวัสดีครับผม น้องนับ เงินนะครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บ โฮนะครับผม
อยู่ที่ไหนครับเอ่ย
บ้านบ้านย่าสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยววันนี้ น้องนับเงินจะพาไปจับอะไรบ้างจะพาไปดักอะไร
ปูปูปู
ปูแล้วก็ หาปูนะครับแล้วก็จะไปทอดแหนะครับอุปกรณ์อยู่หัวเรือเลยมีรอบมีแห เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้น้องนับเงินจะได้อะไรมาเป็นกับข้าวบ้างใช่ไหมครับ เอานี่นี่นะครับ ได้ทางจากไปแล้วเดี๋ยวดูวิธีการทำ กันแดแบบง่ายๆนี่นะผมทำให้ดูอ๋อเดี๋ยวย่าทำให้ดู อ่าจับจับไว้ก่อนลองนี่มือลูกอ่านี่ยู นี่ดู เนี่ยกัน กันแดดให้น้ำเงินแหมสุดยอด เอาทางจากมาสองทางมัดเข้าด้วยกัน แค่นี้ก็กันแดดได้แล้ว
แล้ว
โอเค เป็นไงโอเคไหมเนี่ย อืม อ่าได้เลย โอ้โอเคเลยไปไปกำลังหาหอยอยู่นะครับสดๆเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอายุนอทริปนี่ย่ากำลังหาหอยอยู่นะครับ
ดูว่าได้หรือเปล่า
ดูว่าดูว่าได้หรือเปล่า นี่พอเอ๋กำลังก็เจอก็
เตรียมเหยื่ออยู่นะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดครับ
ใช่ครับ
ร้อนไหมลูกร้อนไหม
ร้อนครับ
นู่นดูย่าได้กี่ตัวโอ้โห
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
สดสด กี่ตัว นับดิโอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอานี่นะครับตอนนี้รอบแล้วก็เหยื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดักกันเลยดักตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับมาดูว่า อาจจะมีปูเข้ามากินเหยื่อเราบ้างหรือเปล่านะครับอ่าน้องน้ำเงินโยนเลยครับ โยนลงไปเลย
วันนี้
อ่าโยนได้เลยครับ นี่นี่ตอนเด็กๆพ่อเอ๋ก็ หาปูอย่างนี้เลยวิถีชีวิตจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงลูกทิ้งทิ้งห่างหน่อยสัก
ได้ยัง
หนึ่งช่วงเรือ หนึ่งสองสามเอออันนี้ไม่น่าลึกมากอันนี้สายมันยาวแล้ว ช่วง ช่วงเวลาที่เรารอ รอให้ปูเข้ามากินเหยื่อเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะหว่านแหเนาะ
ได้ตัวหนึ่งไหม
อ่ามาดูกันนะครับว่า วู้นี่ดูอะไร
ไอ้กุ้ง
นี่ เป็นไงดู <laughs> ตัวใหญ่ไหม นี่ครับน้องๆเห็นไหมสดๆเลยนี่ลัคกี้ วู้
ได้แล้ว เอ้
ต้องต้องต้องระวังมันกัดกันเลย
ย
แป๊บนึง กัดโซ่ นี่ครับ เฮ้ย นะใหญ่ไหมดูเทียบกับมือพ่อเอ๋ใหญ่ไหมครับ นี่กับข้าวครับ <laughs> นะน้อง นี่เลย เป็นไงระวังกัดนะลูก สุดๆเลยสดๆเลย อ่าเดี๋ยวพ่อไปเก็บก่อนนี่เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้สักกี่ตัว โอ้ย อะไร
ได้ปลา
ได้ปลา เออ
ค่ะได้กุ้งสองตัว
เออ
ปลาหนึ่งเส้น
นี่เดี๋ยวดูดิเพื่อนๆดูสิ โอ้โหมันเหมือนแต่บ้านผมเรียกว่าปลากระพงแหมนะเนี่ยเห็นไหม มันเป็นปลากระพงชนิดหนึ่งอันนี้แกงส้มอร่อยมาก แล้วเฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ไงครับ <laughs> นี่ลูกมันตัวเล็กนี่ เนี่ยนี่ตัวมันเล็กเมื่อเทียบกับตัวเมื่อกี้อย่างเงี้ย
จับได้ไหม
จับได้ลูกลองจับดู เนี่ยตัวมันเท่านิ้วมือน้ำเงินเองเดี๋ยวเราปล่อยมันไปก่อนดีกว่าเนาะให้มันโตนะลูก เอาปล่อยไปก่อนอุ้ยเก๋หนีบหนีบ
เจ็บ
<laughs> เอาปล่อยลูกปล่อย เออ เออเราเอาแต่ตัวใหญ่ใช่ไหมครับตัวเล็กเราก็ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติ นี่ครับตอนนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงแล้ว หลังจากทอดแหได้กุ้งมาบางส่วนแล้วก็ปลาด้วยเดี๋ยวมาดูรอบดักปูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเอาน้ำเงินดึงขึ้นมาเลยครับ ปึ๊บระวังเชือกบาดมือลูก ไหวไหม นี่ครับ ร้อนมากวันนี้ หนักไหมลูก ดึงดีๆระวังขาด
เย้
ว้าว ของจริงดูดูรอยกินเหยื่อดิ เอาวางเลยวางข้างหลังวางข้างหลังระวังไป นี่เดี๋ยวพ่อโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน หนู
ไปแล้ว
โอ้โหนี่
เอ๊ะเขาได้ตอนกัดมือเลย
นี่ครับนี่ครับตัวแรกครับวันนี้
เอ๊ะใครไปเขาได้กัดมือเลย
สดสด โอ้ยกัดมือเหรอ
เจ็บเลย
เรียถ้ากัดเนี่ยเรียบร้อยดูคมมากนี่ปูทะเล อ่ะล้างมือเดี๋ยวไปเก็บกันต่อเผื่อได้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งสองตัวไหวไหมลูกโอ้ยทำไมมันหนักขนาดนี้เนี่ยติดจระเข้แล้วมั้งเนี่ย
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ขี้โคลนแวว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 อันนี้ไม่เข้านะครับไม่เป็นไร มันก็ต้องได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ โอ้ยติด อ้ยอ เอ้า <laughs> โอ้ย ตัวที่สองของวันนี้นี่สุดยอดตัวตัวนี้ดูจากท้องไข่แน่นอนครับน้องๆจะเป็นปูตัวเมียเนี่ยท้องมันจะไม่เหมือนนะ อ่ะสองตัวแล้ว นี่ นี่พาน้ำเงินมาดู วิธีการจับปลานะครับของ ตำบลลีเล็ดเลยนี่ชาวบ้าน เขาหาปลาเนี่ย บ้านผมเรียกว่า รำนะภาษากลางรู้เรียกว่าอะไรเนี่ยทำบ้านให้ปลาอยู่แล้วก็ เอาไม้ไผ่มาสานอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไม้อะ ยกออกไปวางแล้วเดี๋ยวปลามันก็จะอยู่ด้านในเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีปลาอะไรกันบ้างนะครับอ่านี่ตัวใหญ่มากวู้ เออดูกุ้งดิ สดๆเลย โอ้เมื่อกี้ลืมถ่ายลืมถ่ายช็อตที่น้ำเงินโดดลงไปเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยเป็นไง โคลนเลยครับนี่ <laughs> ใน
ช่วยด้วย
นี่นะครับต้นจาก จะจะไปหาหอยจะไปหาหอยด้านในกัน ขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน โอ้โห <laughs> ไอหอยไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเนี่ยก่อนอื่นต้องเอาน้องน้ำเงินขึ้นจากโคลนก่อนเนี่ย โอ้สุดสุด สิบ โอ้ยน้องน้ำเงินได้เลือดอะครับน้องๆ เจ็บไหมลูก น่าจะหอยบาดแล้วครับ
บาทเลย
โอ้ย ได้เลือดเลยคุณผู้ชม งั้น ต้องเปลี่ยนแผนละ เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย โคลนอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีหอยมีอะไรบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวให้ย่าหาหอยเนาะ แล้วก็พ่อเอ๋จะพาน้องน้ำเงินล้างแผลก่อนนะครับ
โอ้มัน ทำบ้าเร่งรู้
เรือบุ๋มไหม
คราวนี้เป็นสองเท่า
นั่นยิ้มเออ
มาใช่มาใช่ พันจากรอ พาไปล้าง แม่มา เฮ้ยน้องๆครับเราเจอสัตว์ประหลาด ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยโคลนนี่มนุษย์ขี้โคลน
ใช่กำลังนะ
ดูผลงานครับน้องน้ำเงินทำอะไรให้พ่อ ดูดิเรามาดูดิเย้ จ้าเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้รถ
มาดูนี่ มันต้องคว่ำ
ไม่ต้องเอาไปเล่นที่พ่อเอ๋ เออได้ตัวใหญ่มากเลย
นี่ครับมื้อเย็นครับ สดๆเลยดูกุ้งครับมันแบบเน้นๆ แกงส้มนะครับในแกงส้มฝีมือแม่เลยสุดยอดแล้วก็ปลาทอด จะมีกุ้งอยู่เวอร์ชันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแม่ป๊อปจะ
โอ อาร์ อาร์
ตักใส่เนี่ยมันปูครับเน้นๆ อืมสุดยอด นี่ครับ กุ้งครับมันเยิ้มๆ เดี๋ยวพ่อเอ๋จะกินให้ดูนะครับน้ำมันกินไหม
กินให้ดู
เงินกินไหม
กิน
นี่น้ำจิ้มครับราดลงไปเลย
อ่ะกินอ่ะ
เอาไหมครับเดี๋ยวพ่อกินให้ดู
โอเค
โอ้โหมันเนื้อมันเด้งมากเลย
ไข่ปู
ไข่กุ้งลูก
ไข่กุ้ง
สุดยอดเลยนี่
น่าน้ำแข็งอ่ะ
อือหือนี่ครับ
โดนัทล่ะ
อย่าอย่าบอกเนี่ยนี่ดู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 นะ ดู
อือหือ
นี่ปลาฉลามดูดู
สุดยอดครับสดๆเด้งมากๆ
อ่านว่างอ จอ อ่านว่าจอ ชอ อ่านว่าชอ ชอ อ่านว่าชอ พอ ว่าชอ น้องจับ อันนี้มันกันคนมาดิ กลายเป็นคนแล้วนะ
เช้านี้ นับเงินได้ตื่นขึ้นมาตักบาตรกับคุณย่าด้วยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแพ็คกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว ไว้กลับมาเยี่ยมปู่กับย่าใหม่นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นับเงินและก็คุณย่าด้วยนะครับ
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาลุนะโจดีวิชัยลุนะ
แม่อยากเอามือไปอยู่มือก็
เออ เออ รักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาลุนะโจดีวิชัยลุนะ ให้เป็นสุขเป็นสุขเออ ไปโจดีลุนะลงหน้า
แล้วนะ
เอ้ย
เอาไฟกับย่าก่อนไฟกับย่าก่อน
โชคดีนะลูกนะ
ไฟกับย่าก่อน
ไปปลอดภัยแล้วนะ
เอาก่อนยาที่ยาร้องแล้วเลย
ไอ้โชคดีมีสุขลูก
มา ไปเออพอไปเลย
เออแล้ว
ไปแล้ว
เออ
นู่น นู่นวิ่งมาแล้ว เอาไปบ่ายยาดิ
บ๊ายบาย